เรียนคณะวิทยาศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏจันทรเกษม เรียนสนุกกิจกรรมแน่น กู้กยศได้ จบแล้วมีงานทำ มี สี่ กลุ่มสาขาวิชา และ สิบห้า สาขาอินเทรนด์ให้น้องๆเลือกเรียนได้ตามใจชอบ ใครฝันอยากเป็นครูสายวิทย์ เลือกเรียนได้เลยที่ กลุ่มสาขาวิชาครุศาสตร์ ประกอบด้วย สาขาวิทยาศาสตร์ทั่วไป สาขาคณิตศาสตร์ สาขาเคมี สาขาชีววิทยา สาขาคอมพิวเตอร์ สาขาวิชานี้จะสอนให้น้องๆเป็นครูที่ดีและเก่ง เป็นพ่อพิมพ์และแม่พิมพ์ของชาติที่มีคุณภาพได้อย่างแน่นอน ใครอยากทำงานด้านอาหาร สุขภาพ การออกกำลังกาย ชอบเรื่องด้าน safety สิ่งแวดล้อม และความปลอดภัย สนใจเรื่องประกันภัย ต้องมาเรียนที่กลุ่มสาขาวิชาสุขภาพและสิ่งแวดล้อม ซึ่งประกอบด้วย สาขาการประกอบอาหาร และการจัดการงานครัว สาขาวิทยาศาสตร์การกีฬา และการออกกำลังกาย สาขาการจัดการสิ่งแวดล้อมและความปลอดภัย สาขาการประกันภัยและการบริหารความเสี่ยง เรียนจบแล้วสามารถทำงานได้ในหน่วยงานของภาครัฐหรือเอกชนที่เกี่ยวข้อง หรือจะเป็นผู้ประกอบการธุรกิจส่วนตัวก็ทำได้เช่นกัน น้องๆ คนไหนที่อยากเป็นสตรีมเมอร์ ชอบเทคโนโลยี เอ ไอ หลงไหลโลกดิจิทัล ต้องมาที่นี่เลย กลุ่มสาขาวิชาคอมพิวเตอร์ ประกอบด้วย สาขาวิทยาการคอมพิวเตอร์ และปัญญาประดิษฐ์ สาขาเทคโนโลยีสารสนเทศ และนวัตกรรมดิจิทัล สาขามัลติมีเดียและ e-sport บอกเลยว่าเรียนกลุ่มสาขานี้ไม่มีตกเทรนด์อย่างแน่นอน ขอต้อนรับน้องๆ เข้าสู่โลกอุตสาหกรรมยุคใหม่ กับกลุ่มสาขาวิชาอุตสาหกรรม ประกอบด้วย สาขาวิศวกรรมการผลิต และการจัดการพลังงาน สาขาวิศวกรรมโยธาและบริหารงานก่อสร้าง สาขาเทคโนโลยีอิเล็กทรอนิกส์อัจฉริยะและหุ่นยนต์ เรียนจบแล้วน้องๆสามารถเป็นวิศวกรฝ่ายผลิต วิศวกรโยธา วิศวกรก่อสร้าง และวิศวกรหุ่นยนต์ได้เลย อยากเป็นแพทย์ที่เชี่ยวชาญในศาสตร์การรักษาแบบจีน ต้องมาเรียนหลักสูตรสาขาวิชาการแพทย์แผนจีน เรียนจบแล้วสามารถทำงานเป็นแพทย์จีนในโรงพยาบาล เป็นนักวิชาการ นักวิจัย หรือทำธุรกิจด้านสุขภาพ สปา หรือการผลิตยาสมุนไพรก็ยังได้ คณะวิทยาศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏจันทรเกษม สอนโดยคณาจารย์ผู้เชี่ยวชาญ และมีประสบการณ์กับห้องปฏิบัติการ และอุปกรณ์ที่ทันสมัย ทุกสาขาลงมือฝึกปฏิบัติจริง เรียนอย่างเข้มข้น มีกิจกรรมเสริมทักษะที่สนุกสนาน และทางคณะยังมีศูนย์ฝึกประสบการณ์วิชาชีพ และสหกิจศึกษา อีกทั้งยังมีศูนย์ซีวีรองรับน้องๆ ที่อยากเรียนไปด้วย ทำงานไปด้วย มาสานเส้นทางฝัน มาเป็นครอบครัวเดียวกับเราที่นี่ คณะวิทยาศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏจันทรเกษม